สวัสดีครับนี่ก็มาลุยกันต่อ ทั้งเช็คทั้ง Converse ตัวนี้ ก็ใกล้จะสำเร็จแล้วเพราะตัวเนี้ยมันเย็นมากตัวนี้บังก็ยกขอบตัวนี้ขึ้นมาใหม่ ขอบยางตัวเนี้ยเราต้องปั้นขึ้นมาใหม่ เราต้องปั้นขอบยางตรงนี้ขึ้นมาใหม่ การปั้นขอบยางตรงเนี้ยคือมันยาก เทคนิคพวกนี้ยากหมด มันต้องใช้ความชำนาญ กับการ ที่ทำมาเยอะ อย่างเจ็ตคู่ดำนี่ก็ให้ติดตามกันก็ ใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วตัวนี้ที่ทำนานมากเพราะว่ามันพังแบบสุดๆพังแบบสุดๆเลยนะ ต้องไล่มันใหม่ นะ และนี่ Converse คู่นี้ ก็เก็บหัว แล้วก็เหลือเก็บสีแล้วนี่ยังแต่งอีกยังแต่งหัวอีกแต่งอีกเยอะเลยหัวตัวนี้แตกมาแล้วตัวนี้ไม่ต้องห่วงหัวรับประกัน เนี่ย เนาะ ติดตามไปเรื่อยๆนี่เราก็เก็บสีรองพื้นมันก่อน เก็บสีรองพื้นไปสักครั้งก่อน งานพวกนี้จริงๆเป็นงานละเอียดนะ ต้องใจรัก รองเท้าอ่ะถ้าคนที่จะเข้าเดินมาเดินนี่รองเท้าอ่ะ เรา มันไม่มีอะไร ยาก ถ้าเราจะทำ สิ่งที่ยาก คือหัวใจเรา รองเท้าทุกคู่มันมีเรื่องเล่ามันมีเรื่องราวเสมอ มันมีคุณค่าทางจิตใจของคนใช้ เมื่อรองเท้ามนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมา เราก็เป็นมนุษย์ที่จะต้องคัสตอมมัน เพียงแต่ว่าสูตรหรือเคล็ดลับที่เราไม่รู้ ที่เขาไม่บอกกัน แต่ทุกอย่าง มันมีที่มาที่ไปและมันมีที่สอน คนเราถ้าอยู่กับสิ่งใดที่มัน มากหลายๆ เป็นหมื่นๆชั่วโมงก็จะตกผลึก ก็จะตกผลึก การลงสีก็สำคัญนะเนี่ยสีจะเริ่มวิ่ง สีจะเริ่มวิ่ง นะสำหรับของบัง คลิปบังทำแบบ ง่ายๆบ้านๆ บังจะบอกในสิ่งที่บังรู้ที่บังถนัดแต่สิ่งที่บังไม่รู้บังไม่ถนัดบังก็ จะไม่กล้าบอก เพราะว่าเราไม่รู้เราไม่ชำนาญ แต่เรื่องรองเท้าผมก็ไม่ได้เก่ง แต่ผม อยู่กับมันมาเยอะอยู่กับมันมามากเป็นสิบสิบปี ผมจะเข้าใจ และ หาวิธีการแก้ปัญหาให้ดีที่สุดและใช้ของวัสดุใช้ ของที่มีคุณภาพแพงหน่อยแต่ มันมีคุณภาพแม้แต่สีถ้ามันมีคุณภาพมันก็จะทนทาน แม้แต่พื้นถ้ามันมีคุณภาพ มันก็จะใช้ได้นาน ทุกอย่าง ทำไมถึงรองเท้าแบรนด์ดีๆทำไมถึงเขาต้องราคาสูงเพราะเขา เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และอายุการใช้งานของรองเท้ามันก็เป็นธรรมดาที่มันจะเสื่อม แต่มันอยู่ที่ เราจะหาช่าง ที่เข้าใจและรักในอาชีพรักใน การอยู่กับมันได้แบบเป็นวันๆ มันก็ ต้องใช้กำลังใจมีความรักจริงๆ อย่างพวกเนี้ยปัญหาของ Converse หรือปัญหาของทั่วไปอะยางพวกนี้แหละ มันจะมีปัญหากรอบแตก แต่ถ้าได้เปลี่ยนชุดใหม่ทั้งชุด มันก็ได้แต่มันก็ยังไม่คงความเป็น ต้นฉบับมันอย่างน้อยรองเท้าเราต้องทำให้มันมีคงของความเป็นต้นฉบับยิ่งรองเท้าที่มีแบรนด์ หรือมีตำนานเนี่ยเราต้องทำให้มันอยู่ในสไตล์ของตำนาน ว่าอย่างบางทำรองเท้าบางจะ เน้นถึงตำนานเน้นถึง เรื่องราวไว้มากๆต่อให้เราคัสตอมใหม่อย่างไรก็ยังพยายาม ให้อยู่กลับไปอยู่ในสภาพที่แบบ มีเรื่องเล่า มี texture ในตัวของมัน แม้แต่เม็ดหินเม็ดทรายก้อนหนึ่งมันยังมีเรื่องเล่าของมันเลย กว่าที่จะ ทะเลซัดมันขึ้นมาข้างฝั่งได้มันผ่านอะไรมาตั้งกี่อย่าง แค่เม็ดทรายเม็ดเดียว มันยังมีเรื่องเล่า แล้วรองเท้าล่ะ มันจะไม่มี story เลยหรือ นี่คือหลักความคิดของผมนะ ก็ ใครชอบก็ติดตามบางไป บางก็ ง่ายๆสบายๆสไตล์บางนะนี่ก็ไล่ลงไล่เก็บสีรองพื้นไปก่อน รองพื้นไป แล้วก็เก็บรายละเอียดอีกนิดนึงก็คือมันใช้เวลาเยอะนะพวกเนี้ยใช้เวลามาก พอใช้เวลาแล้วเราต้อง มีเวลาอยู่กับมันจริงๆอ่ะ นะเดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดมันทั้งหมด เราจะเก็บรายละเอียด มันไม่ใช่แค่จะลงสีนะคุณต้องทำยังไงให้มันเก่าด้วย เมื่อคุณลงสีใหม่ เสร็จคุณต้องทำยังไงให้มันเก่าให้มัน ไม่รู้นะความคิดของผมถ้าคนอื่นทำรองเท้าให้มันใหม่แต่ของผมอะคัสตอมใหม่หมดทำวัตถุดิบใหม่หมดแต่ผมพยายาม เน้นอารมณ์ใส่อารมณ์ของความ เก่าความ มีเรื่องราวมีสตอรี่เนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวลุยงานต่อตามกันไปเรื่อยๆชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยบ้างก็ดีนะ <laughs> โอเคนะครับ